สำวันนี้นะสำคัญนะ นี่ เนื้อต้องเป็นดิน ยุคทวา
ไข่พาซีใช่ไหมพี่
องค์นี้
ขุนแผนไข่พาซีกเป็นพระศิลปะตระกูลพระอู่ทองยุคต้นผสมพระลพบุรีจะมองคล้ายพระยอด คุณพลวัด ใต้ เพราะพระนั่งประทับในซุ้มเรือนแก้วพี่โอคุณ
พี่โอคุณใช่ไหมองค์เนี้ยผมหยิบมาครั้งแรกเลยนะ ผมนะซื้อได้นะบอกโอ้โห นี่ถ้าจะซื้อ ซุ้มกอ มันต้องซื้ออย่างนี้เลย นี่ผมเห็นองค์เนี้ยผมได้ส่องแวบแรกเนี่ย แขวนองค์เนี้ย เอาเถอะนะ ไม่ได้ด้อยกว่าพระรอดไม่ได้ด้อยกว่าซุ้มกอ แล้วพระกูแท้ๆเนี่ย คุณอย่าคิดว่าหาง่ายนะเดินสนามพระไม่เจอนะ เจอแต่สตันแมนจากยุคเกจิที่ล้อพิมพ์พระกรุนะ พระกุจริงๆเนื้อสีสร้างเสก ใช่ไหม คนแต่ก่อนแต่เก่าเขาจึงแขวนพระกุกันไง นะฮะ พอได้เห็นองค์นี้นะ ใจสั่น บอกเออนี่แหละถ้ามีแบบนี้มาคุยในไลฟ์นี่แหละมาส่องในไลฟ์นี่แหละ นี่พี่โอคุณจะต้องมาคุยกับผมแน่ไง
เนื้อเกินห้าร้อยปีครับอ่า ลีลาเม็ดขนุนกำแพงภูจีบเนื้อนี้แท้เลย
ต้องเนื้อนี้ ใช่ไหม เนี่ยแล้วผมอะ ช่วงหลังๆอะผมเป็นคนไม่แกะเลี่ยมออกเพราะอะไรเปล่าเพราะเลี่ยมวินเทจเลี่ยมแบบเนี้ยมันเหมือนกับเป็นเลี่ยมที่สมัยนี้เลี่ยมไม่ได้แล้วอะ มันดูมีค่านะ นะฮะดูเป็นวินเทจ
ดูมีพลังดูดูมีอำนาจดูมีพลังไม่รู้ผมคิดหรือเห็นคนเดียวหรือเปล่าพระกุกำแพงเพชรคือพระกุสุโขทัยหมวดกำแพงเพชรครับช่างสกุลสุโขทัย
ถูกต้องแล้วดูเนื้อแบบนี้
โอ้โห
พระกุอยู่ในกุอะนะ นะเขาไม่ได้แยกราคาตั้งแต่ตอนที่สร้างหรอกครับ เซียนพระมาแยกกันเอง
ใช่
อ่าแต่ถามว่าอย่างเงี้ยอยู่ในกุเดียวกันน่ะแบบนี้จะมีน้อยกว่า ใครที่ นะ ทำธุรกิจ นะใครที่ทำธุรกิจ ใครที่เป็นนะ ชนชั้นนำ อ่านะฮะ เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของโรงงานเป็นนายตำรวจเป็นนายทหาร เป็นกับสมัยก่อนที่ใช้กันคือในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย จะใช้พระกุแบบนี้กัน
คราบลาดินดูง่ายชัดเจน
นี่
อ่า
อ่ะงั้นรายการนี้เลยไหม
แบ่งไหมครับอาจารย์เดี๋ยวรอสักครู่ครับข้างหลังเป็นรูปอะไรครับ
ไม่หรอกครับข้างหลังก็เป็นเขาเรียกนะ ก็กดนี่แหละครับ
กดเนี่ยพี่
อ่าก็เป็นหลังหลังหลังเบี้ยหลังนูน
อืม สองนาที
โอ้นี่
โอ้โห
สองนาที
องค์นี้เจ็ดร้อยถึงพันปีครับศิลปะเป็นซุ้มธราวดีศิลปะล้อ ซุ้มพุทธคยาพี่โอคุณ
โอ้พี่โอคุณดูดิก็คือใครที่ได้ส่ององค์นี้นะ นะ นอกจากพุทธคุณนะที่แน่ๆแล้ว นะครับเพื่อนๆจะยังได้นะส่องพระเนื้อดิน นี่ อายุหลายๆร้อยปีขึ้นไปซึ่งถ้าไปเจอพิมพ์นี้เป็นพระรอดก็แท้เลยเป็นซุ้มกอก็แท้เลย นี่พุทธคุณนะเหมือนกันอยู่แล้ว นะครับตอนที่เขาสร้างและเสกบางพิมพ์มีน้อยกว่าด้วย นะแต่การที่เราจะได้ดูพระ ได้ส่องเข้าไปแล้วเข้าถึงเนี่ยพุทธคุณพุทธศิลป์
มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเวลาเดินแล้ว
อ่าเข้าถึงพุทธคุณพุทธศิลป์ นี่ แล้วพระกุแท้ๆแบบนี้ไม่ได้เจอง่ายนะผมจะบอกให้ นะไม่ได้เจอง่าย
มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับเปิดแรกเวลาเดินแล้ว
นะ อ่าเราจะไปเจอแต่ อะไรนะ ยุคเกจิสร้างล้อพิมพ์พระกุ นี่
มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ก็บอกว่าได้ได้มีแบบเนี้ย ไว้ในบ้านเนี่ย นะฮะ แน่นอนครับ ทำอะไรก็ ดูง่ายไปหมด นะด้วยบารมีด้วยอานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับแต่ที่สำคัญถ้าได้ส่องเนี่ยจะไม่โดนพระเก๊อีกเลย นี่
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
นี่จะดูซุ้มกอจะดูพระรอดจะดูพระเปิมจะดูพระคงได้หมด
โอ้โห อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาทครับราคาสุดท้าย ซุ้มกอองค์ละสิบล้านก็ต้องดูแบบนี้ครับอ่าอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ พระกุสกุลกำแพงเพชรแพงทุกกุพิวีรพัฒน์อ่าอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ
อะไรนะ
โอ้โหพี่
นี่
อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแล้ว
โอ้โหเพื่อนๆนะ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
โอ้นี่ ต้องบอกว่าได้แขวนองค์นี้ไม่ได้ต่างจากแขวนพระรอดหรือพระซุ้มกอ แล้วดูราคาที่ได้พระกู่แท้ๆ
มาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
พี่โอคุณพิมพ์ข้อความมาเต็มเลยนี่
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
แล้วจะหาแบบนี้ไม่ได้เจอง่าย
มาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันโอ้โห อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาทครับราคาสุดท้าย ปิด ไปแล้ว
พระกู่กำแพงแบบนี้ต้องมีห้าหมื่น
ปิดไปที่พี่วงพันนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับโอ้โหพี่พันเด่นลงมาสองหมื่นไม่ทันครับรายการนี้
คู่บุญคู่บารมีกับนะ คุณอาวงพันธ์แล้วแบบนี้เป็นวัตถุโบราณนอกจากที่มีคุณค่าทางพุทธคุณพุทธศิลป์แล้ว นะ
โอ้ย
คุณพระอำนาจบารมี แล้วไม่ได้เจอองค์ที่สองง่ายๆผมส่องไม่เบื่อเลยครับผมบอกให้
องค์นี้อายุเกินเจ็ดร้อยปีแน่นอนครับพี่โอคุณ
อนุภาพไม่ได้ต่างจากนะ องค์เป็นล้านเพอเออมีน้อยกว่า
สาธุครับพระเลือกเจ้าของพี่สุวิทย์ดวงแก้วอ่า
นี่ฮะแล้วคุณอาวงพันธ์นี่ นี่อย่างเงี้ยเข้าพิพิธภัณฑ์ของคุณอาวงพันธ์เลย
ขุนแผนไข่พาซีกด้วยครับอือหือวันนั้นทีเน้นๆเลยนะ
เนี่ยเหรออ่ะ นี่ พี่โอคุณ เนี่ยต้องบอกว่าขุนแผนไข่ผ่าวัดพระรูป เนื้อ สำวันนี้นะสำคัญนะ นี่ เนื้อต้องเป็นดิน ยุคทวา นี่แท้ๆนี่เนื้อต้องเป็นดินยุคทวา
พระยุคธราวดีสร้างในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดเลยครับอ่า
และเอกลักษณ์ของนะ วัดพระรูปเนี่ยพระวัดพระรูปเป็นกลุ่ที่ นะ เก่ากว่ากลุ่บ้านกลาง
ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันครับนะฮะ คุณอาวงพันธ์นะครับผม
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่ๆมาหนึ่งหมื่นบาทแล้ว คำว่าเริ่มยังไม่มาเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
นี่
คุณแผนไข่ผ้าองค์นี้เป็นพระยอดขุนพลกรุเดียวกับชุดกิมตึงพระพันวษา
ใช่สี่กรมอนแปงนะปกจุมพลประคำรอบพระพันวษาไข่พานะครับนี่แหละครับชุดเดียวกัน
ประมูลไหมครับคุณแผนเดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอ้โห
ก็ ต้องบอกว่าจะหาขุนแผนไข่พาวัดพระรูปแท้ๆเนี่ย นะฮะ ก็ นะหลายๆปีที่ผ่านมาก็ไม่เจอแล้วหลังจากนี้ไปห้าปีสิบปีจะเป็นยังไงอ้าวไปดูกัน
ลีลาเชยค้างหลักแสนครับอ่าเดี๋ยวรอ รอคำว่าเริ่มมาแล้วนะครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับคำว่าเริ่มมาแล้ว
นี่
อ๋อ มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
นะกุวัดพระรูป นะครับคือกุสำคัญของพระกุเมืองไทย พระกุนี้เป็นพระนะ ที่ได้รับการยอมรับจากวงการนะว่าเก่าแก่นะครับมากกว่าขุนแผนบ้านกลาง
มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วมาที่หนึ่งหมื่นบาทครับมาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
นะ ก็เอาว่าเป็นที่ต้องการของนักสะสมก็ได้แต่ฝันว่าจะเจอแท้ๆเพราะก็จะไปเจอเป็น เอาว่าพ่อถิ่นนะ
โหเพราะผมนี่เป็นหมื่นใช่
นะก็ย้อนยุคมาทำอ่าแต่พ่อถิ่นนะก็จะไม่ได้เก่า
อืม
นะเหมือนกับ นะกุวัดพระรูปจริงๆซึ่งเนื้อเดียวกับถ้ำเสือเนื้อเดียวกับพระทวารวดีอ่ะ
พิมพ์ใหญ่จะมีตราเบนซ์อ่า
อ่าพิมพ์ใหญ่ตอนนี้สามแสนซื้อไม่ได้เขาเปิดกันเป็นล้าน
ใช่ อืม
นะบ้านกลางเจอร้อยองค์ยังไม่เจอไข่ผ่าแท้ๆหนึ่งองค์เลย
มาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้าย
อัตราส่วนเทียบกันแบบนี้
สะสมพระกุไม่มีวันลดค่านิยมครับอ่าอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ดูทรงพลังมากๆพิมพ์ยอดขุนพลอ่าอยู่ที่
โหจะหาแท้ๆเนี่ยยาก
อืม
ผมบอกเลยนะฮะองค์เนี้ยจากไลฟ์ผมไปก็ไม่รู้ว่าอีกห้าปีจะเจออีกองค์หรือเปล่าซึ่งพระเครื่องที่เป็นยอดนิยมอ่ะไม่ต้องง้อขายหรอกครับนะมีแต่คนมาง้อบุกให้มาบุกขอซื้อแล้วเวลาคนที่เขามีพระดีๆนะเขาไม่ได้อยากขายหรอกครับเขามีความรู้สึกว่าโอ้โหปีนั้นฉันซื้อไว้เท่านี้นะปีนี้มีคนมาให้กำไรเป็นแสนลูกไม่ได้อยากขายไม่ได้อยากได้ตังค์แต่มีความสุขว่าเออฉันก็มีนะ อ่าหยิบมาอวดมาโชว์แม่เหมือนกับเรานะ ทำไมต้องใช้ทะเบียนประมูลทำไมต้องขับนะเบนซ์ขับซุปเปอร์คาร์เนี่ยนะครับ นี่ นะความเป็นนักสะสมความสุขแล้วพระเครื่องที่เป็นยอดนิยมเนี่ย ที่ไม่มีของแล้วเนี่ยไม่มีลดคุณค่าครับเขาว่าจากรุ่นสู่รุ่น
มาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทที่พี่ธนามาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายที่พี่มานะมาที่สองหมื่นบาทที่พี่โอ้โห อยู่ที่พี่พีรพันธ์ดาวรนะครับสองหมื่นบาทราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นบาทแล้ว
ต้องบอกว่าวัดพระรูปนี่ที่จะเจอแท้ๆนานๆสักองค์หนึ่ง
โอ้ย หายากกว่าบ้านกลางอีกครับมาที่สองหมื่นบาทมาที่
อันนี้ราคายังถูกกว่าพระพ่อมุ้ยอีกมั้ง
อยู่ที่สองหมื่นบาทครับมาที่สองหมื่นห้าร้อยบาทขุนแผนกูวัดพระรูปของสะสมเศรษฐีมาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้าย
นี่แหละครับ จึงเขาเรียกว่าขุนแผนไข่ผ่าวัดพระรูปซึ่งได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่รู้ว่าตัวจริงหน้าตาเป็นยังไงแคปหน้าจอกันไว้นะสำหรับแฟนเพจของผมทุกทุกท่านครับ
มาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับที่พี่พีรพันธ์ถาวรราคาสุดท้าย ปิด ไปแล
นะสำหรับนักสะสมข้องเพจสันขวานทุกท่านนี่
ว เหนือสุดยอดเลยครับองค์นี้ อยู่ที่ ปิดไปที่พี่ พีรพันธ์ถาวรนะครับสองหมื่นหนึ่งพันบาททวน
เนี่ย ก็วันนี้เวลาใครดูไลฟ์อ่ะจะได้รู้ประกอบคำอธิบายว่าการที่จะเจอพระกวดพระรูปเนี่ย นะไม่มีโอกาสได้เห็นกันแล้วได้ยินแต่ชื่อ นะบางคนที่ไม่เคยได้เห็นของจริงก็ไม่รู้ว่าเก่าเป็นแบบไหน นะมีของแท้ให้ดูพร้อมคำอธิบาย เพื่อนๆจะได้ไป search Google ว่ากู่วัดพระรูปคืออะไรนะสี่กรมอนแปลงปกชุมพลประคำรอบพระพันวษานี่นะพระไข่พาพระแตงกวาพาเนี่ย พระตับสุพรรณพระยุ่ง เนี่ยแหละครับเนื้อหาสาระก็จะเก่ากว่ายุคพ่อโหน่งเก่ากว่ายุคพ่อปานบางนมโคเก่ากว่าขุนแผนบ้านกลางก็จะกระโดดข้ามไปดินเก่าเหมือนกับเนี่ยของนะถ้ำเสืออ่าเนี่ย นี่ เวลามีของแท้พร้อมคำอธิบาย
พระลีลาเชยคางกรุชุมนุมส่งเนื้อเดียวกับพระมเหสวยครับ
ขอโอเคสามโอเคผู้ได้ครอบครองแล้วพระนะขุนแผนเนาะเนาะ
องค์นี้ อ่า
โอ้โห
องค์นี้จะเป็นเนื้อชินแก่ตะกั่วอ่าชินเงินแก่ตะกั่วพี่โอคุณ ลีลาเชยคาง
ไอพี่โอคุณพิมพ์ถูกนะพี่อ่าถ้าบอกบอกว่าอันนี้เป็นแตงกวากลาง
อืม
อันเนี้ยขนาดกำลังหน้าแขวนเพราะไม่ใหญ่มาก
ใช่ โอ้โห ลุ้นอยู่ครับว่าใครจะได้ครอบครองเชยคาง
อ่าแล้ว แล้วพี่โอคุณนะมีประสบการณ์กับพระกลัวพระรูปด้วย ใช่นะพระกรุเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าใครไปท่องตำหนิพิมพ์นี่ก็นะ ไม่ได้ต้องดูความเก่า ก็คงจะเป็นรายการสุดท้ายค่ำคืนนี้แล้วล่ะครับ
โอเคโอเคโอเค พี่พีรพันธ์